ครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 34 นะครับเปิดวันที่ 5 เมษายนดีนะครับผมในเดือนที่ร้อนระอุนะครับในปีนี้นะครับ 40 องศานะฮะยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ Yulgang Thai นะครับผมมีกิจกรรมไลฟ์แจก150 point นะครับแจก 1 ล้านตำลึงที่สำคัญแจกไอเทมเหล็กม่วงนะครับ30 ชิ้นมูลค่า 1,000 point นะครับผมจำกัดเวลาในการแลกตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนถึงวันที่ 11 เมษายนนี้มาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์นี้ S ที่ 34 แล้วนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่นะครับทุกคนมีอาชีพอัปเกรดทั้งหมด 9 อาชีพนะครับอัปเกรดใหม่มีนักมวยกับอาชีพนักพิณนั่นเองนะครับเป็นอาชีพที่ล่ำลือใหม่ล่าสุดนะครับส่วนอาชีพพื้นฐานนะครับมีนักดาบมือกระบี่มือทวนมือธนูหมอนักฆ่านักสาบนั่นเองขอเลือกเล่นเป็นนักสาบละกันอาชีพที่เราจะเข้าไปรีวิวในเกมโยกังเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai สามารถเลือกเล่นเพศชายหญิงได้ด้วยเลือกเล่นสายธรรมะหรือว่าอาธรรมก็ได้ครับเราเลือกเล่นเป็นเพศหญิงนะครับชื่อทางระบบตั้งให้นายอุยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวในตัวเกมเลยละกันนะครับเด้งเข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะครับกับ NPC น่ารักสอนเราเล่นเบื้องต้นนะครับนี่เป็นไงกับแผนที่หิมะเย็นๆนะครับแต่โลกปัจจุบันเนี่ยโอ้โหอากาศร้อนมากเลยนะครับ <laughs> ของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับเด้งเข้ามาในตัวแล้วครับทุกคนครับนี่มีพาหะรถเครื่องไม้ครับไอเทมจะแจกฟรีครั้งแรก โอ้มาแล้วของสำคัญนะครับในการทำ quest เริ่มต้นยังแจกเป็นพวกของแฟชั่นครับพวกอาวุธหุ้มผ้าคลุมต่างๆรวมถึงสัตว์เลี้ยงราเห็ด3ชั้นนะครับไอเทมสำคัญนะครับผมเริ่มต้นปั้นตัวละครนะฮะแล้วก็จะมีหยกซีคุณด้วยนะครับส่วนผ้าคลุมต่างๆนะครับมาดูได้ที่ choice นี้เลยนะครับเนี่ยผ้าคลุมรูปลักษณ์ สามารถสวมแต่งตัวสวยหล่อเท่ได้เลยนะครับนี่เป็นอาวุธแฟชั่นครับโคตรเท่นะครับบวกค่าพลังลบสวยๆด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหยังเฟี้ยวเลยนักสาบเนี่ยใช้เป็นผู้กันนะครับนี่ฮะคือของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ครับ choice แรกนะครับเป็นกิจกรรมลงชื่อรับของได้รับไอเทมอัปเกรดตัวละครรวมถึงตำลึงด้วยนั่นเองนะครับมีกิจกรรมรางวัลยืนออนไลน์นะครับสูงสุด120 นาทีได้รับเป็นดอกกุหลาบต่างๆนะครับมีกิจกรรมรับ EN ฟรีทุกวันด้วย 3 เวลา 8 โมงเที่ยง 6 โมงเย็นนะครับเติมเงินครั้งแรกได้รับเป็นหยกซีคุณนะครับของอัปเกรดตัวละครรวมถึง ฉายาไทยแลนด์นั่นเองนะครับมีกิจกรรมสุ่มด้วยนะครับกิจกรรมตอบแทนผู้เล่น level up รับไปเลยนะครับกิจกรรมนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เวลไวมากๆเลยนะครับ quest แรกเลเวล10เนี่ย easy มากเป็น quest ที่เราสามารถได้รับตำลึงฟรี 10,000 แบบฟรีๆพร้อมด้วยจิตเหี่ยวสัตว์เลี้ยงนะครับสูงสุดอยู่ที่เลเวล66ครับได้รับของตอบแทนนะแล้วก็มีกิจกรรมแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับ arena สถานที่ฝึกฝนบังคับตลาดทศกัณฐ์ล่มด้วยนะครับรวมถึงแลกสัตว์เลี้ยงแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับตาแลกไอเทม มี drop แลกไอเทมครับแลกไอเทม rare นะฮะรวมถึงแลกอุปกรณ์120เซิร์ฟนี้อุปกรณ์อัปเกรดสูงสุดอยู่ที่120นะครับบอกเลยว่าอุปกรณ์โคตรเทพค่าพลังเนี่ยโอ้โห 19,000นะครับรองเท้านะสนับมือพลัง 15,000นะครับบวกเลือดลม 56,000โอ้โหเกาะเท่าไหร่เนี่ยบวกพลัง 12,000เลือดลม 49,000นะครับมีกิจกรรมแลกจุติอาวุธเทพด้วยนะครับกิจกรรมแจกฟรีมูลค่า 1,000 point เหล็กม่วงนะครับไอเทมกิจกรรมแชร์ห้ามพลาดเอามาแลกของได้เยอะมากเลยนั่นเองนะครับกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์มาใหม่นะครับนี่เป็นไงเฮ้ยสงกรานต์แจกชุดนี้ด้วยชุดสงกรานต์นะทุกคนโอ้ my god นี่ก็บี3อัจฉริยะโอ้โหนี่อะไรอะ แกนบัวนะครับเฮ้ยกิจกรรมสงกรานต์มาว่ะมีแป้งโฉมพาหะด้วยนะครับแล้วก็มีแลกท่าไม้ตายครับแลกรับรองเท้าขั้น122แลกฟังก์ชันสกรีนจิตนะครับรวมถึงแลกชุดแฟชั่นนี่เป็นไงชุดแฟชั่นหลากหลายวิ ชุดได้สวยทั้งนั้นเลยนะทุกคนครับแลกเศษอาวุธเทพกิจกรรมนะฟังก์ชันแล้วก็แลกรับพาหะนะครับซึบะตัวร้ายนี่เป็นไงแล้วก็ผีเสื้อหลากสีนะครับมีกิจกรรมแลกโปรไฟล์ด้วยนะครับกิจกรรมแลกของทำอุปกรณ์กิจกรรมแลกเสียตำลึงหรือกิจกรรมแลกรับแหวนนะครับขั้นเท่าไหร่เนี่ย96นะครับกิจกรรมแลกอาวุธลับฟังก์ชันอาวุธลับนะครับกิจกรรมแลกสร้อยคอขั้น98นี่คือกิจกรรมรายละเอียดโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai นะครับถือว่าครบเครื่องเลยทุกคนครับครบเครื่องของอีเวนต์ของสายเติมเงินสายแรกนะฮะส่วน top up เติมเงินส่วนใหญ่แล้วเป็นของแรกนะครับ choice แรกเป็นบัตรเลือดเดือด50 point ได้รับของเยอะมากนะครับมีบัตรเดือนนะครับเติมเงินครั้งแรกบัตรเดือนได้รับเป็นทองแท่งนะครับแล้วก็ตำลึงต่างๆของอัปเกรดนะครับเติมเงินครั้งแรกนี่ฉายาไทยแวนเติมเงินสะสมนะครับจริงๆอ่ะเติมเงินสะสมอ่ะหรือว่าเติมเงินทุกวันได้รับเป็นของแรกของอัปเกรด rare บอกเลยว่า rare legend นั่นเองนะครับประมาณนั้นรายละเอียดโบนัส top up เติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี 9 อาชีพครับแล้วก็มี XP คูณ 100 เลเวลตัน 29 part 5เวลไวนะครับแจกฟรี VIP 8 ด้วยนะครับ VIP สูงสุด 16 นะแจกฟรีตำลึงทองนะครับแบบไม่ผูกมัด drop monster กิจกรรมไฟล์ลงต่างๆลงได้10 ครั้งต่อวันกิจกรรมอีเวนต์อื่นๆอีกโอ้โหเยอะแยะเดี๋ยวเราย้ายมาฟาร์มจุดใหม่ในเก็บเลเวลละกันนะครับนี่จุดนี้เลยเพราะว่าจุดอื่นอะเราเก็บเลเวลบ่อยแล้วลองมาเก็บเลเวลตรงนี้ดูนะครับเวลไวมากๆครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะลองดูครับทุกคนตอนนี้ผมเลเวล9แล้วปลดล็อก skill แทบจะครบแล้วนะครับแล้วก็เลเวล10แล้ว เวลไวจริงๆนะครับครบแล้วกิจกรรมอีเวนต์นะครับโบนัสนะฮะก็มารับของได้เลย level up รับไปเลยนะครับสามารถได้รับตำลึง 10,000 ซื้อของได้ในร้านค้าพวกรูปลักษณ์ต่างๆได้นะครับร้านค้าก็มีประมาณนี้ของอัปเกรดตัวละครของ rare ทองแท่งตำลึงพวกนี้นะครับน่าจะประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Thai S34 ใครชื่นชอบถูกใจจัดได้เลยคอโยกังห้ามพลาดคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม